รออีกหน่อยสมัยหน้าแล้วเลือกคนอื่นมาแทนผม
ครับ
เข้าใจว่าอยากเป็นเอง
<chuckles>
แต่รอหน่อยนะ
อืม
ผมเพิ่งเข้ามาได้สามเดือนเอง
ครับ ครับ เอ่อ อาจารย์ครับ พ่อแบมมาแล้วนี่ นี่เป็น นี่เป็นพ่อแบมตัวจริงนะอาจารย์ ที่เป็น
เออ
พยานปากสำคัญในคดีเลย
เหรอ อ้าวตายห่ามากันเยอะแล้วจำเลยจะนอนหลับไหมเนี่ย
เอ่อพ่อแบมบอกว่า
มากันทำไมเนี่ย
ผมกลัวแม่งแดกหญ้าฆ่าหญ้าดิอาจารย์ พ่อแบมบอกว่าอาจารย์พูดถูกครับ
โอ้โฮ
ผมฝันเห็นน้องชมพู่
เหรอ แล้วแล้วตอนที่ฝันเนี่ย
คือ คือน้อง
ถามพ่อแบมนี่เขาบอกไหมว่าใครเป็นคนฆ่า เขาชี้ไปทางไหนอะ
<laughs>
ไม่ ถาม ไม่ถาม ถามพ่อ พ่อแบมนี่ว่า ไอ้ตอนที่ชมพู่มาฝันน่ะเขาบอกไหม เอ่อว่าใครเป็นคนฆ่า
<chuckles>
กระซิบก็ได้กระซิบหลังไมค์
<chuckles> คืออย่างงี้อาจารย์ ไอ้ มี มีอยู่คนหนึ่ง ไอ้ อันนี้เขาเป็นหมอธรรมนะอาจารย์ ชื่อหมอ
เออ
หมอเข้ม
เออ
หมอเข้มเนี่ยเขาเคย เขาเคยตอบ ตอบคำถามเวลาสื่อไปสัมภาษณ์ เขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เขา เขาฝันเห็น คือเขานั่งสมาธิแล้วเขาเห็นว่าน้องเนี่ยนะครับ ถูกตัดผมด้วยของมีคมไม่ใช่กรรไกร
เหรอ
สอง อ่า สอง ในสมาธิเนี่ยนะ
<coughs>
หมอเข้มเนี่ยเขาเห็นผู้ชายสองคน แต่เขาไม่เห็นหน้าเห็นตานะ แต่เขาเห็นผู้ชายสองคน
เหรอ
เดินเข้ามาหาเหมือนกับจะสารภาพว่าเป็นคนทำอะแต่ว่าหมอบอกว่า
อ๋อแต่ดแต่ ไม่ ไม่ แล้วก็เอารูปให้เขาดูหรือเปล่าว่าใช่คนนี้ไหม?
แกบอกแกตื่นจากสมาธิซะก่อน โอ้โฮ อาจารย์ <chuckles> พี่ตุ้มหวานใจกรรมกรนะฮะ
โอ้โฮ นี่พยงพยาน
สวัสดีนะครับ
เฮ้ยพยงพยานเข้ามานี่มันจะรอดเหรอเนี่ย บางคนก็บอกเข้าฝัน แล้วก็เข้าฝันแล้วก็บอกแล้วว่าไอ้คนนี้แหละเป็นคนฆ่าใช่ไหม?
ผม ใช่ เอ๊ะ อาจารย์
เออ
ยู มันมีพวกยูทูบเบอร์ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็แล้วกัน
ครับฝั่งฝั่งแม่น้ำโขงไง
ชอบออกมา ฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ยอาจารย์ ชอบออกมาแบบ
เออ
เอ่อ พูดจาข่มขู่พยาน ปล่อยข่าวทำลายชื่อเสียงพยาน
เหรอ
พวกนี้จริง ๆ พยานไปร้องขอให้ศาลเพิกถอนการประกันตัวจำเลยได้ไหมอาจารย์
อุ๊ย ปล่อยแบบเนี้ย ปล่อยนาน ๆ เพราะ เพราะว่ากลัวหนักไง กลัวเขาจะไปศาลไง
อืม
อืม แสดงว่ากลัวมากเลยต้องไปขู่เขา ถ้าเราไม่ทำผิดจะไปขู่เขาทำไมล่ะ
แต่ แต่ แต่ว่าตัว ตัว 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 เอ่อ ตัวความเนี่ยไม่ได้ทำนะ แต่ปล่อยให้ลูกน้องออกมาปล่อยข่าวทำลายชื่อเสียงพยานอย่างเดียวเลยเนี่ยอาจารย์
ก็ก็ก็ไม่เป็นไรก็จับมาสักปากแล้วเดี๋ยวก็ให้การซัดทอดว่า คนนี้แหละครับ ที่อยู่แถว
อืม
ๆ กกอกเป็นคนใช้จ้างวานผม แล้วก็กันไว้เป็นพยานเนี่ย
อืม อืม
อืม
ไอ้ ถ้า ถ้าพยานไปร้องต่อศาลได้ไหมอาจารย์ว่าขอให้ถอนการประกันตัวเพราะเนื่องจากว่า
ได้ ร้องได้เลย เออเอาแล้วใครจะผ่อนรถตู้รถอะไรต่างๆมันมีไหมอ่ะ
อืม เอ่อ เมื่อวันก่อน เมื่อวันก่อนก็เห็นออกมานั่งบีบน้ำหูน้ำตาด่าพ่อตาแม่ยายไปแล้วนี่อาจารย์เขาลืมองลืม
ไอ้น้ำตามีไหลด้วยเหรอน้ำมีไหลไหม
ไม่มี แต่ แต่ แต่วันนั้นแต่วันนั้นตาแดงนะอาจารย์
อ๋อของ
วันนั้นนั่งพูดตาแดงเลย
เหรอ อ๋อมีมนงมะนาวทาอะไรหน่อยใช้อะไร
ตาแดงเลยนะ ไม่ เมา เมาเหล้าขาว อาจารย์ ไอ้เหี้ยหนังตาตก
เลย อ๋อถ้าถ้าร้องไห้ไม่มีน้ำตาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่มี
signature ของแท้เลย
ของแท้ ถ้ามีน้ำตานี่ตัวปลอม
ของแท้ต้องไม่มีน้ำตาพูดกี่ครั้งไม่ต้องเหมือนกัน
แล้ว แล้วทำไมวันนั้นอาจารย์ ผมถามนิดนึงนะนี่ผมสงสัยมากเลย และ เอฟ ซี หลายคนดูคลิปเมื่อวานก่อนก็สงสัยว่า ทำไมวันไปพบศพอะ ทำไมตัว ตัวจำเลยเนี่ย อ่า ถึงพูดออกมาว่า พูดออกมาก่อนเลยนะว่า
เออ
น้องอด น้องหมด หมดนะ ไม่ใช่อดนะอาจารย์ หมดอาหารตาย
เออ โอ้แสดงว่าลืมให้อาหารใช่ไหม
เขารู้ได้ยังไง หรือตัวเขาเอง
มันมันก็แบบอาจจะร้อนตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมนะ
พูดซะก่อนเดี๋ยวเขาจะถามไง พอบอกแล้วเขาจะได้ไม่ต้องถามผมคิดเอาเองนะ
อ๋อ อ๋อทีนี้
คิดเอาเองไม่ได้เกี่ยวกับจำเลยแต่แต่เป็นผมเนี่ยสมมุติว่าผมทำเนี่ยผมก็บอกว่าคนอื่นทำแล้วก็นมหมดถ้าเป็นนะอ่า
อืม
เราเราต้องชิงพูดก่อนเดี๋ยวเขาถามมาก็ยุ่งเลยคิดว่าเป็นเรา
ครับ <coughs>
เป็นเป็นผมนั่นนี่ส่วนตัวผมไม่เกี่ยวกับจำเลยนะ
ครับ
เออ
แม่แหลมก็มา แม่แหลมกกอกก็มา นะฮะแล้วก็
ใครละแม่แหลมเนี่ย
อ่า แม่แหลมนี่ก็อยู่ฝั่ง อ่า เขาเรียกว่ายืนอยู่บนความยุติธรรม อยู่บนความถูกต้อง
โอ้
อยู่ในฟากของผู้สูญเสีย
แล้วน้องชมพู่เข้าฝันไหมเข้าฝันไหม
จริงๆเนี่ยนะ มันเคยมีคลิปหนึ่งนะอาจารย์ ตัว ตัวจำเลยที่สองเนี่ยเคยพูดนะว่า กลางคืนเนี่ยเวลานอนเนี่ย ได้ยิน ได้ยินเสียงเด็กมาเรียกอยู่หน้าบ้าน บอกป้าป้า
เออแล้วก็บอกว่ามันเป็นคนทำ มันเป็นคนทำ
<laughs> อา อาจารย์คิดว่างานนี้ถ้าเกิดสมมุติ ผมสมมุติเล่นๆเลยนะ ถ้าเกิดศาลพิพากษา
ครับ
เอางี้อาจารย์ จำเลยเนี่ยโดนสามดอก ดอกแรกนี่คือพราก
เออ
ดอกสองเนี่ยคือ
เออ
กักขังทอดทิ้ง ดอกสามคือฆ่าโดยเจตนา
อืม อืม
อาจารย์คิดว่าวันที่ต้องฟังคำพิพากษาเนี่ย เขาจะมาไหม
ก็
โดยส่วนตัว
ถ้าเขาฟังฟังดูแล้วไม่รอดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะติดธุระ
อืม
ติดธุระ
ครับ
ติดธุระเช่นต้องไปชายแดนไปอะไรเงี้ยส่วนใหญ่นะคดีอื่นนะ คือไม่ได้หมายถึงจำเลยคดีนี้นะอย่างลูกความผมเนี่ยถ้ารู้ว่าจะแพ้ส่วนใหญ่ก็จะไปแถวชายแดนหรือไม่ก็สุวรรณภูมิ
ครับ ครับ
เขาอาจจะไปซื้อของฝากกันอะไรต่างๆเงี้ยนะ
อ๋อ <laughs> โอ้โฮ อาจารย์ ไอ้ นี่ผมอยากจะให้เจ้าตัวนี่เขามาฟังจริง ๆ เลยนะ เขาจะโกรธโอ้โฮดู
โอ้นี่พยานนี่เข้ามาฟังหลายปากแล้วสิไม่ผมผมบอกอย่าแนะนำพยานนะว่าเนี่ยเอ่อนอนแล้วก็ฝันแล้วก็ชมพู่ก็มาบอกว่าเอ่อใครเป็นคนทำเบิกความเลยถามเพิ่มนะ
ครับ อืม ครับ
เออบอกว่าคนนี้แหละเป็นคนทำ
อาจารย์ แล้ว แล้วถ้าสมมุตินะ อา จำเลยเนี่ยเขาจะสู้เรื่อง สอง สอง ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกที่รู้ ๆ กันเลยคือ หนึ่ง เรื่องเงื่อนไขของเวลา สอง เนี่ย
อ๋อ
ก็คือเรื่องฐานที่อยู่ ทีนี้เนี่ยมันมีพยานเนี่ย
อืม
มีพยานบางคน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพยานอยู่ในบัญชีรายชื่อพยานหรือเปล่านะ แต่ว่ามีสื่อเนี่ยเข้าไปสอบถาม เขาบอกว่า
เออ
เขาบอกว่า เฮ้ย ตอน ตอนประมาณ สี่โมงเย็นเนี่ย อ่า ตอน สี่โมงเย็นเนี่ย เขาเห็นจำเลยเนี่ยเดินมาหาเขา คุยกับเขา แล้วตัวเขาเองก็ถามว่า
เออ
"มากี่คน?" เขาบอกเขามาคนเดียว
เออ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ในวันและเวลาดังกล่าวเนี่ย จำเลยไปให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวบอกว่า "ผมขึ้นไปบนเขา ไปหาน้องด้วยกัน
อืม
สาม คน"
เออ
อา แล้วพอถึงเวลาปุ๊บ ก็ไปบอกว่า เอ่อ ตอนลงเขาเนี่ยผมไป ผมไปกระตุ้นยาง ตอนลงเขาเนี่ย
เออ
เอ่อ ผม ผม ผมก็เดินกลับบ้าน แต่ที่ ที่จริง ๆ แล้วเนี่ยอาจารย์ รถจักรยานยนต์ของจำเลยไปจอดไว้อีกบ้านหนึ่ง ซึ่งจริง ๆ เมื่อจำเลยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองขับรถมาที่นี่เนี่ย ความจริงโดยปกติวิญญูชนน่ะมันจะต้องลงไปเอารถตัวเองใช่ไหมอาจารย์
เออ
แต่เขาเดินกลับไปบ้านก่อน แล้วค่อยเดินย้อนขึ้นไปเอารถตัวเอง อาจารย์มองว่าไง เขาต้องการ
อ๋อ
เขาต้องการอะไรอาจารย์
อาจอาจกำลังคิดว่าอาจกำลังคิดว่ากูเอาไงดีวะกูจะเอาไงดี
<coughs> อืม ครับ อืม
เออแล้วเลยเหม่อลอยคือโดยทั่วไปนะถ้าจำเลยให้การแตกต่างจากพยานซึ่งจำเลยอ้างถึงเนี่ยและพยานพวกนั้นไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับจำเลยมาก่อนศาลก็เชื่อเชื่อพยานเนี่ย
ครับ ครับ
เชื่อพยานไม่เชื่อจำเลยอยู่แล้วนะและส่วนใหญ่คดีอ้างฐานที่อยู่เนี่ยมี
อ๋อ
ดี เอ็น เอ หรือมีอะไรมีลายพิมพ์นิ้วมืออะไรต่างๆเนี่ยศาลก็เชื่อพวก
ครับ
ดี เอ็น เอ ลายพิมพ์นิ้วมืออยู่แล้วไม่เชื่อจำเลยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการสู้ฐานที่อยู่เนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามีมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พยานแวดล้อมส่วนใหญ่ก็จำเลยก็แพ้คดีหมดหมายถึงคดีอื่นนะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ไม่เกี่ยวกับจำเลยนะจำเลยอย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก
ไม่ต้องแดกกาแฟกูก็นอนไม่หลับ
นะแต่ส่วนใหญ่ก็ติดคุกหมดเท่าที่แต่เท่าที่เจอมาก็ติดคุกหมดแต่แต่ไม่เกี่ยวกับจำเลยนี่หมายถึงคดีทั่วๆไป
อืม
สมมติว่าซิงโคตอนบอกว่าชัดเลยว่ามีอะไรที่เกี่ยวกับจำเลยเนี่ยแต่จำเลยบอกไม่เคยไปอ่ะสมมติว่าซิงโคตอนสมมติศาลเชื่อก็จบแล้วเรียบร้อยจำเลยก็เตรียมใส่เกงขาสั้นเสื้อยืดคอกลมนะแปรงสีฟันอะไรก็เตรียมเลย
ทีนี้ ครับ แต่งเครื่องแบบ
เออ
เป็นชายในเครื่องแบบ
เออ The man in uni
ไม่ต้องไป ซื้อโล่
the the man in uniform
<laughs> เอออาจารย์ครับพี่ทวิตเขาบอกว่าทุกวันนี้ไอ้จำเลยมันไม่นับถือและไม่ไว้ใจใครนอกจากยูทูบเบอร์ของมันเอง ผมเม้นเข้าไปถามพวกมันทุกวัน
เออ
อ่าว่าถ้าไอ้จำเลยติดคุกพวกมึง จะขอเข้าไปถ่ายทอดสดในคุกด้วยหรือเปล่า กองเชียร์ไงกองเชียร์อาจารย์กองเชียร์เป็นยังไงอาจารย์
เออ อ๋อนี่เขาเรียกเชียร์ให้ติดคุกไง
<chuckles>
เออไอ้พวกนี้เขาเรียกกองแช่ง
เออ อ๋อ กองแช่งนะอาจารย์
เออกองแช่งก็ก็ก็นี่กับพวกยูทูบเบอร์กกอกก็ไปอยู่กับแตงโมต่อไง
คือ
พวกนี้ก็ชอบผลไม้ไงนะชมพู่แล้วก็มาแตงโม นะครับ
แวะ
พอหมดประโยชน์มันก็ไปต่อพวกนี้ไม่มีอะไรแล้วแค่นั้นนะเป้าหมายมันก็คือทำไงให้มียอดวิวยอดไลค์
เรา เราจะไปยืนเชียร์เขาตั้งแต่อะไรฮะตั้งแต่หน้าศาลจนกระทั่งไปถึงหน้าเรือนจำและเราจะหยุดแค่นั้น
เออ เออเออ
อืม
ก็ถ้าเกิดเราชนะเราก็ฉลองแชมเปญไปไวน์เวยก็เตรียมไปนะกับแก้ม
อืม ครับ
เออ
ทำไมทำไมถึง ทำไมถึงเอ่อทำไมไม่ถึงไตร่ตรองครับอาจารย์
นะ มันไม่มีหลักฐานเนี่ยง่ายๆคือไตร่ตรองเนี่ยมันต้องมีการวางแผนไงแล้วฆ่า
คือข้อหาของ อืม ครับ
คราวนี้ไอ้ตรงไตร่ตรองเนี่ยมันไม่มีหลักฐานเรื่องการวางแผนไง
ครับ
อ่ามันไม่เหมือนกับคดีเสียเสียอันเสียอะไรอ่ะเสียพันล้านที่ยิงชู้เห็นนะ
อาๆนั่นนั่นเตรียมเลย
อ่ะสะกดรอยชู้มาไปเจอถึงรีสอร์ทแล้วก็ยิงตายคาอ่างพาเมียกลับ
อืม
นะแต่เสียอันเสียอะไรเนี่ยไม่ไม่ธรรมดานะแกถูกจับแกก็บอกว่ากูยิงเองเพราะว่า
โอ้เขารวม
มาเอาเมียกูแกลูกผู้ชายนะ
อืม
แกซัดตายคาที่แกดูแล้วตายหาแน่แล้วกูไปเอาเมียไปด้วยแกรับสารภาพเสร็จ แกบอกให้สัมภาษณ์ตะกี้ผมดูอมรินทร์นะเขาบอกแล้ว
ครับ
นอกจากกูจะทำความผิดแล้วเมียกูก็ร่วมด้วยยังไงตำรวจช่วยแจ้งข้อหาด้วย
<chuckles> อันนี้เขาจบกฎหมายมาเปล่าอาจารย์
มันไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าคดีอาญาเนี่ยถ้าเราเป็นจำเลยเนี่ยนะเราทำผิดเราบอกว่ามีคนอื่นร่วมกับเราทำความผิดด้วยไอ้คำพูดของคนพวกนี้มันจะมีน้ำหนักมากแนวคำตัดสินศาลฎีกานะ
<chuckles> ครับ
เพราะตัวเองนั้นไม่ได้ปฏิเสธเลยตัวเองยอมรับว่าตัวเองฆ่าฆ่าชู้ตายแต่บอกว่า
ครับ
เฮ้ยกูไม่ได้ทำคนเดียวมีกูเมียกูชี้เป้าส่งตำแหน่ง
ครับ
จี พี เอส มาให้ล่วงหน้า เพราะนั้นเมียกูก็ต้องโดนประหารเหมือนกูด้วย
อ๋อ อ๋อเอ๊ะอาจารย์ตามไปติดๆแบบนี้เห็นแบบนี้แล้วเขาจะอ้างว่าในขณะที่เห็นภาพนั้นเป็นบันดาลโทสะไหมอาจารย์
เพราะก็คดีนี้เขาบันดาลโทสะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วมันมีฎีกาอยู่แล้วเขายิงตามฎีกาเลยกลาง
เขาสู้
กลางฎีกาออกมาแล้วยิงเลยสามสี่นัด
ก็คือบันดาลโทสะ
เออพูดง่ายก็เปิดฎีกาแล้วยิงเลยพูดง่ายอ่ะเพราะเผลอพกอยู่ในรถด้วย
<chuckles> พกประมุพกฎีกาใช่ไหมอาจารย์
เอาภาษาฎีกาเลยเพราะว่าเข้าไปถึงอยู่ในห้องเดียวกับเมียแก้ผ้าอยู่ในอ่างกำลังอาบน้ำก็จัดยิงเข้าไปสี่นัดเพราะคำพิพากษาฎีกาบอกว่าใครก็แล้วแต่มายุ่งกับเมียเราเนี่ย
เออ อืม ครับ
นะ เราเราก็ต้องโกรธอยู่แล้วนะ
ครับ
ถ้าเป็นเมียเราเราต้องโกรธนะ
อาครับอาจารย์
เราก็เราก็เราก็สามารถที่จะไปอ่าฆ่าเขาได้แต่ว่ามีความผิดแต่ศาลจะลงโทษน้อยเพียงใดก็ได้โดยทั่วไปแนวคำตัดสินศาลฎีกาไม่เกินสามปีครับผมทำมาแล้ว
ครับ ครับ
ลูกความผมเนี่ยเอ่อฆ่าชู้ตายแทงไปสองร้อยแผล
อ๋อ เหรอ? โอ้โฮ
ลูกความผมนะ
ครับ
ผมถามว่าไอ้หาไม่เมื่อยมั้งเลยไอ้มันบอกว่าโอ้สะใจครับอาจารย์ศาลชั้นต้นจำคุกศาลอุทธรณ์รอจำคุกไม่เกินสามปีประมาณเนี้ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นใครที่ยุ่งกับเมียเขาก็ดูไว้แล้วกันนะตายอย่างเดียว
ก็ อืม
นะครับ
อาจารย์คะ อาจารย์ครับ พยานหลักฐานเท่าที่เราทราบ ๆ กัน เพราะเราไม่ได้เข้าฟังสืบพยานในศาล อาจารย์คิดว่าพยานหลักฐานมีเพียงพอไหมคะ กับการวิเคราะห์ด้วยความเคารพต่อศาล
โอ้โหง่ายนิดเดียวเลยถ้าพยานหลักฐานไม่พอหนึ่งศาลไม่ออกหมายจับสองถ้าพยานหลักฐานไม่พออัยการไม่ฟ้องโอเคยังจบยัง
จบเลย
อัยการนี่ไม่ใช่ควายนะเออ
ครับ
ไม่ใช่ควายอัยการนะ และคดีนี้ทำงานในรูปคณะทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักฐานมันพออยู่แล้ว
อืม <coughs> ครับ
นะก็เหลือแต่เพียงว่าจำเลยจะพิสูจน์อะไรแล้วก็พยานพยานบุคคลของจำเลยถ้าไม่เคยไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนะพอสืบพยานเสร็จแล้วก็เอาพยานตัวเองซึ่งหลบหลบซ่อนๆไว้เอามาสืบเนี่ยไม่มีน้ำหนัก
ครับ
ป๋าหนุ่ยรู้ไหมรู้ไหม
อ๋อ ผมเพิ่งทราบเนี่ยอาจารย์ อ๋อ ไม่มีน้ำหนักเลยเหรอครับ?
นี่แหละครับ ก็นี่แหละนี่ก็ท่านกำลังคุยกับทนายจริงไม่ใช่ทนายนะนี่ทนายมีใบอนุญาตในท่านกำลังคุยอยู่เนี่ย
อาจารย์แวะอีกแล้ว
ทำอาชีพมาสามสิบเจ็ดปีแล้วนะ
ครับอาจารย์
แต่ถ้าไปคุยกับทนายเนี่ยก็อีกอย่างหนึ่ง
<clears throat> ครับ ผม ผมสงสัย
พยานพยานบุคคลของจำเลยเนี่ยที่บ้านกกอกเนี่ยถาม
ครับ
เอ่อป๋าหนุ่ยช่วยโทรไปถามสิเคยไปให้การต่อพนักงานสอบสวนไหมถ้าไม่เคยถ้าไม่เคยเนี่ยไม่มีน้ำหนักเลย
อืม
นะครับศาลฎีกาตัดสินเยอะแยะเดี๋ยววันไหนจะเอามาอ่านให้ฟังเอ่อผมจะอ่านให้ก่อนติดคุกอ่ะนะ
ดีครับ ครับ ดี ๆ ครับอาจารย์ โอ้ อย่างงี้ นี่ นี่ถ้าเกิดว่าทาง ทางแม่น้องนี่เขาได้ยินอาจารย์พูดอย่างงี้ นี่เขาใจชื้นขึ้นเยอะเลยนะอาจารย์
ชื้นเลยนี่จำเลยเขานั่งฟังสวัสดีครับจำเลยครับสวัสดีครับ
อา สวัสดี สวัสดีด้วยครับ นี่ <laughs>
ก็พยานบุคคลจำเลยนะคุณไม่ต้องไปไปปิดไปอะไรหรอกถ้าคุณไม่เคยไปให้การกับตำรวจในชั้นสอบสวนนะจบแล้ว
ครับ อื
เนี่ยมีคนบอกเขาไหมเนี่ย
ม ครับ
อย่าอย่าไปบอกจำเลยนะเดี๋ยวหลุดอย่าบอกอย่าบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้ใช่ไหมอาจารย์
อย่าไปบอกเขานะเงียบไว้ เงียบไว้เงียบไว้อย่าบอกใครนะป๋าดุย
ครับ ครับ ผม ผมจะเงียบไว้ครับสัญญาครับ
รู้แล้วเหยียบไว้เหยียบไว้นะ อย่าบอกเดี๋ยวหลุด
เออคุณ คุณคนล่าฝันเขาบอกงี้อาจารย์ มีหลักฐานพร้อมทำไมไม่ลงโทษ รอทำไม สอง ปี
อ๋อมันเข้าใจไหมเขาเรียกอะไรเคี่ยวให้มันข้นให้มันกลมกล่อมเคยได้ยินไหม เคยเคยกินค็อกเทลป่ะเคยกินพวกค็อกเทลป่ะ
อ๋อ ครับ
ต้องค่อยๆผสมเป็นไง
อืม
เออต้องแบบกลมกล่อมนุ่มลึกเออนะ
<chuckles> เออ นะครับ ขอผ้าขาว ขอผ้าขาวให้จำเลยหน่อยครับอาจารย์ อาจารย์มีอยู่ข้าง ๆ ตัวเปล่า ผมไม่มี
เออ ผมว่าผมว่าจำเลยแกฟังอยู่นะเพราะว่าเท่าที่ทราบมาจำเลยเนี่ยเท่าที่ผมเคยรู้จักนะจำเลยบางคนนะ
ครับ ครับ
นะแกก็แกก็สนใจศึกษาหาความรู้นะเนี่ยฟังผมแล้วเอาไปคิดเราจะได้รู้ว่าเราจะอยู่ไหมหรือว่าจะรับสารภาพจะสู้หรือจะไปแถวชายแดนไปทำธุรกิจแถวๆนั้นรอไว้ก่อนหรือไงแล้วแต่เราก็ต้องดูไว้ก่อน
เห็นตอนนี้ขนโต๊ะ เห็นตอนนี้ขนโต๊ะขนเก้าอี้ไปหมดแล้วอาจารย์ เขา เขาอย่างงี้ครับ มีคนตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมจำเลยถึงได้ ข ขนข้าวของเครื่องใช้ออกไปจาก จากถิ่นที่อยู่เดิมไปอีกถิ่นที่อยู่หนึ่ง เขาว่าเขากลัวโดน จะ จะโดนอะไรนะ เอ่อ ริบทรัพย์ยึดทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย
เพิกถอนประกัน อ๋อไม่ต้องทำให้เนียนเนี่ยเนียนเนียนเข้าใจเนียนไหม
เขา เขากลัวไหมอาจารย์? ครับ
ทำเป็นไม่ค่อยอยู่บ้านไว้ก่อนแล้วเผื่อไว้ทดลองไว้ไงถึงเวลาก็แวบถึงเวลาก็แวบจำไว้เลยนะ
เฮ้ยอาจารย์พูด ครับ
พยานพยานบุคคลเนี่ยถ้าไม่เคยให้การกับพนักงานสอบสวนเลยนะแล้วอยู่ดีๆก็พอสืบพยานเสร็จเอามาเนี่ยไม่มีน้ำหนักเลย
ครับ อ๋อ
ถ้าสิ่งที่ผมพูดนะนักกฎหมายคนไหนบอกไม่จริงนะช่วยเสนอหน้าออกมาเลยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยพูดจริงเลยผมเป็นทนายมาสามสิบเจ็ดปีอะนะ
เออ ครับ
นะทำงานมามากพอสมควรสามสิบเจ็ดปีนี่นานนะห้าสิบเก้าแล้วอะ
ครับ โอ้ ประสบการณ์เพียบเลย
เห็นแต่คนติดคุกทุกวันติดคุกประหารประหารเห็นทุกวันเลย
เอ๊ะ มี มีคนเขาบอกอาจารย์ มีคน มีด็อกเตอร์คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกอาจารย์ บอกอาจารย์ไม่ได้เก่งเลย คดีอาญา คดีฆาตกรรมอะไม่เคยทำ
เออ โอ้เดี๋ยวถ้าเกิดมีคดีฆ่าพ่อมานะเดี๋ยวผมจะเป็นไปเป็นทนาย
แต่แต่ ผม ผม ผมจะไป ผมจะไปหิ้วกระเป๋าให้อาจารย์ด้วย
เออ
<chuckles>
แล้วหมายไปถึงยังเนี่ยหมายอะ
เออ ใจเย็นอาจารย์ เขาต้องเคี่ยวให้ข้นก่อน อาจารย์
อ๋อเที่ยวไอ้คนนะเดี๋ยวนะถ้าถ้าไม่ด่าผมไม่บ่อยนะผมจะไปแจ้งความที่พระประแดง
ผมเป็นแพะ ครับ
แล้วผมจะให้เพื่อนผมที่บ้านอยู่ใกล้ๆโรงพักเราเป็นพยาน
อืม
รู้จักเพื่อนผมป่ะ
รู้
เออจะให้ออกหมายจับเลย
ผมเป็นแพะ ครับ
ไม่ผมจะให้เขาส่งหมายศาลไปที่บ้านที่ไม่ได้อยู่อาศัยอะแล้วพอหมายจับออกปุ๊บรีบแจ้งผู้สื่อข่าวเลย
<chuckles> อาจารย์ไม่กลัวโดนเหรอ?
ไม่กลัวหรอกกลัวมันไม่มาจับอย่างเดียวเลยผมก็รู้ว่ามันไม่มาจับผมหรอกมันออกหมายจับมาประจาน
<chuckles> อืม
เออก็ลองมาจับกูสิเออ
เอฟ ซี เขาบอกงี้อาจารย์ ผมเป็นแพะ ผมถูกใส่ร้าย ผมไม่ได้ทำ
โอ้ เหรอ
เออ ครับอาจารย์ เออ ถ้าหายตัวได้ต้องไปเรียกคาถาล่องหนมาแน่ ๆ ต้องไปเรียนคอ คาถาล่องหน จริง ๆ ไม่ ไม่ได้เรียนหรอก จริง เฮ้ย จริง ๆ ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้เนี่ย มันเคยมีตัวอย่างมาครั้งหนึ่งด้วยนะ
อืม เออ
ก่อนที่ เออ ก่อนที่จะออกหมายจับอะ
เออ
ตัวเขาเนี่ย ไปนู่นมานี่ ไปนู่นมานี่ไปตลอดเลยนะ
เออ
เออ ครั้งนี้ก็เหมือนกันน่ะ
เออ แล้วไม่ค่อยชอบออกหน้าบ้านนะชอบออกหลังบ้านใช่ไหมคนเนี้ย
เออ ใช่ เขาจะไปกรีดยาง
ชอบไปไปชอบชอบเข้าสวนยาง
<chuckles> ทำไมอย่างนั้นอาจารย์เป็นเพราะอะไรอ่ะ
ก็ก็ก็ไม่อยากไปไหนมาไหนไร้ร่องรอยอ่ะคุณคุณคุณอ่านพวกสามก๊กไหมล่ะ
อ่านอ่านอยู่อาจารย์
เอ่อพวกชอบเข้าป่าเป็นพวกไหนอ่ะ
นะครับ
คนชอบเข้าป่านี่จะชอบขึ้นฮะ
อ่าพี่ใหม่ชาละวัน พี่ใหม่ชาละวันนี่เขาเป็นเขาเป็น อ่าผู้ที่ติดตามคดีนี้เป็นเป็นยูทูบเบอร์ช่องใหญ่อาจารย์
โอ้ครับ
ถามว่า ถามหน่อยครับอาจารย์อาจารย์ส่วนตัวนี้รู้จักกับทนายเบิ้มไหมคะ
ทนายเบิ้มไม่รู้จักครับ
อืม
มันคนละสายกันของของของผมนี่ทนายสายโจรผมเนี่ยนะ
<coughs> อีกแล้ว <laughs>
คนคนละสายกันทนายเบิ้มไม่รู้จักแล้วฮะ
ครับ
แต่ผมว่าทนายเบิ้มน่าจะรู้จักผมนะ
รู้โธ่
เพราะว่าในวงการเนี่ยใครๆก็ต้องรู้จักผมอะ
วงการทนายไม่ไม่ไม่ได้กว้างเลยนะอาจารย์วงการทนายนี่แคบก็รู้จักกันหมด
เออไม่ไม่ผมไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คนเก่งคนอะไรเราเป็นคนกวนส้นตีนเพราะในวงการทนายก็รู้เป็นเป็นทนายที่กวนส้นตีนที่สุดเนอะ นี่วันก่อนไปขึ้นศาลก็จะต่อยกับทนายฝ่ายตรงข้ามนะ แล้วเขาบอกพี่เดแก่แล้วนะน่าจะสำรวมหน่อยอ๋อนี่มันเป็นสันดานกูแก้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวลงไปเจอออกนอกรั้วศาลแล้วค่อยว่ากัน
นะฮะ <chuckles>
ก็สมัยไอ้ตั้มก็เจอกับผมมาแล้วไงมีอะไรก็นอกรั้วศาลน่ะ
<chuckles> <chuckles> ผมจำได้ผมจำได้
เออจำได้ไหม
จำได้
ไม่ผมไม่คนอย่างเงี้ยเป็นคือเป็นเป็นคนกวนตีน
ครับ
เออ เป็นเป็นคนอย่างเงี้ยแล้วแก้ยากเพราะอายุเยอะแล้ว
ครับคุณจิจ๊ะก็บอกว่า
ตรงไปตรงมาแต่ผมแต่แต่แต่ผมไม่ตบทรัพย์นะบอกก่อนนะ
อืม
เออไม่ไม่ชอบตบทรัพย์ผม
นะครับ ครับเอ่อการออกหมายจับแสดงว่ามีหลักฐานแน่ชัดแล้วใช่ไหมครับป๋า
เออเออเรียกอะไร
<coughs>
มีพยานหลักออกหมายจับมันมีหลายอย่าง
ครับ
อ่าอ่าไม่มาตามหมายเรียกก็มีอย่างผมไม่มาตามหมายเรียก
ครับ
นะอย่างกรณีของจำเลยที่กกอกอันนั้นอันนั้นอ่าโทษเกินสามปีแค่นั้นเอง
อืมอัตรา
ต่างกัน